สวัสดีวันศุกร์หรรษา เราก็จัดบาร์บีคิวอีกแล้วค่ะอ้าวจัดไปจัดไปจัดไป ตั้งใจมากลุงเอ้ยลุง ลุงเป็นตัวตั้งตัวตีในการทานบาร์บีคิวนะหุยทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ มาแล้วค่ะ มันครึ้มมาแล้วค่ะ ฝนรินแล้วนะคะฝนตกเมาะๆแมะๆแล้วค่ะ
Mm.
ที่รักฝนตก
Not sure about ฝนตก I don't know.
เออ
Maybe, maybe.
ไม่กลางวันเนี่ยแดดเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างนะ พอเราจะทำบาร์บีคิวนะคะ จะย่างบาร์บีคิวนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ นี่ ดูครึ้มมาแล้วอุ้ยเสียง <laughs> เสียงฟ้าร้อง <laughs> You swear something or not?
Sorry?
You swear something or not?
Miley?
ใครเธอสาบานอะไรไว้หรือเปล่า Careful นะ you swear something เปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้าง <laughs> ที่รักเอาร่มไหม Do you want umbrella? ฝนไล่แล้วอ่ะอุ้ยเม็ดใหญ่ด้วยนะฝน <laughs> ที่รัก What you think? อุ๊ย <laughs> พอจะเริ่มย่างปุ๊บ ฝนไล่ปั๊บโอ้โหน่าสงสาร เปิดผ้าอบเลยจ้า นี่โอ้ควันขโมงโฉงเฉงเลย เราจะย่างบาร์บีคิวท่ามกลางสายฝนนะจ้า นี่เลยจ้า อือหือ ได้ feel ดีมาก บรรยากาศ โอ้โห ฝนไล่เลยนะเนี่ยอื้อหือบาร์บีคิวของเรา วันนี้เป็นบาร์บีคิวหมูนะคะ เป็นไงล่ะ ความคิดของใครอยากกินบาร์บีคิวเนี่ย ต้องมายืนย่างตากฝนเนี่ย ไงล่ะ ได้ร่มมา <laughs> Not balance with your body, small umbrella <laughs> ร่มตัวเองอะอันใหญ่เลยอยู่ในรถ อันนี้เอาของเขาไปใช้ <laughs> ย่างบาร์บีคิวท่ามกลางสายฝนจ้าจะได้กินตอนไหนเนาะอ่ะพลิกกลับด้านเลยจ้าย่างบาร์บีคิวท่ามกลางสายฝนจ้าอุปสรรคเยอะจริงๆ
I know.
จะกินยังมีอุปสรรคอีก
The way you turn them over, you end up losing the tomatoes off the end.
It's okay. You can do like that. I need to move. Yeah.
Yeah, that's when the tomatoes fall off.
อืม
But then
<laughs> ไม่เป็นไร ฝนตก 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 ดำแล้ว
I said I have barbecue today.
Your idea to have barbecue today.
But I said that 1 o'clock. It's 5 o'clock now.
พลิกกลับด้านเลยจ้า พลิกกลับด้านเลยจ้า จะหมุนทำไมเนี่ย ไอเราก็ต้องหมุนตาม ย่าง BBQ ท่ามกลางสายฝน จะกินยังมีอุปสรรคอีก โอ้ตายแล้วเธอ <laughs> ที่รัก How's the weather today? <laughs> อากาศเป็นยังไงคะ <laughs> สบายสบายฝนตก <laughs> เอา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 อุ้ย อุ้ย มีเล่น มีเล่น